เขาเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นพี่น้องไล่ขึ้น ของหอยเวียดนาม เพิ่นก็เขามาซื้อหลายเจ้าอยู่เด้พี่น้อง เอาทั้งงัวทั้งควาย ซื้อยกคอกยกฝูงก็มี ขายดีอยู่พี่น้องราคาก็เริ่มตึงขึ้นจังหน่อยเพิ่นว่าราคาเริ่มดีขึ้นอยู่ ก็ผู้ใดมีงัวพี่ควายก็เลี้ยงไว้พี่น้องเริ่มแล้วล่ะราคาก็เริ่มตึงๆขึ้นแล้วล่ะแต่เฮาก็เน้นเลี้ยงอ้วนๆไว้ อันเฮาเลี้ยงจอยมันก็บ่มีราคาเด้ ถ้ามันอ้วนมันก็ได้ราคาอยู่พี่น้อง ไปขึ้นไป โอ้ยแมนประตูอัน 8,000 โอ้ ไอ้จอย เพิ่นซื้อจักบาทละตานี่10,000 <laughs> 10,000ว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้าซื้อกัน โอ้อันนี้เขาเจ้าไปไสนี่เขาเจ้าไปไสนี่
เอาไปอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เนาะเอาไส้นี่เนาะอุตรดิตถ์เนาะ โอ้ได้หลายอุตรดิตถ์ก็ได้พี่น้อง คุณนะหกล้อ เต็มรถพ่อว่อเลย แต่ว่าซื้อคนละใส่ก็เวียดเนาะ เขาซื้อ เสื้อน้อย
ใส่น้อยใส่จอย
โอ้เวียดเพิ่นเอาอ้วนเขาเพิ่นเอาน้อยจ้อย เอาราคาถูก
ราคาถูก
เพิ่นว่าเอาราคาถูกว่าซั่นพี่น้องรุ่นนี้ นี่พระเจ้า เต็มรถคือกันนี่ก็ได้ เอาขนขึ้นมาบ้านเวียดนามได้สิได้หลายจักตัวงวดสิได้จักตัวงวดนี่ ไล่ขึ้นมาพี่น้องแม่นเบิดแล้วนี่ของเวียดเบิดแล้วนี่ สีนี่พี่น้อง กำลังลำเลียงขึ้นอยู่ ลำเลียงขึ้นรถ มันมีสองเวียดนี่ก็เวียดหนึ่งคือกันนี่ก็เวียดหนึ่ง เวียดปลอมเพราะนั่นเนาะ <laughs> เวียดปลอมฟังเนี่ยนี่เวียด เต็มรถอยู่ป่ะโอ้เวียดปลอมก็ได้เต็มรถคือกัน กล้วยมันไหลาย <laughs> อ๋อ พอได้ซื้อได้ขายพี่น้องพระเจ้าก็อันนั้นดีกันดีขาซื้อดีอยู่เวียดก็ได้เพิ่นว่าราคาก็ขยับอยู่ นี่พี่น้อง โอ้เขาคงสิก็มีเนาะ นี่พี่น้อง บ่จักบาทละบักลาขายจักบาทละ12,500โอ้เขางอเขางอขายจักบาทลูกหลานละขายจักบาทละ <laughs> เออ เนาะ เออ เนาะ คือพ่นสีใส่ล่ะคือเอาเมื่อบ่ บ่ได้กัน โอ้ซื้อต่อเขาเจ้า โอ้ มันซื้อต่อกันพี่น้องโอ้ อันนี้ก็ไปนี่ยังบ่เต็มหมดเลยยังเอาอีกอยู่บ่นี่ เอาไปขึ้นคันไหนนี่ โอ้ ไปไสนี่
ไปลำพูนครับ
ลำพูน โอ้ ลำพูนก็มาพี่น้อง
ลำพูนครับ
พิษณุโลก ลำพูน เอาแม่ลูก พู้นน่ะพี่น้อง อันนั้นก็พิษณุโลก อันนี้ลำพูนว่าซั่น ในห้าง ฝั่งพุ้นเป็นห้างเวียดบัด ห้อยเวียดนาม ฝั่งนี้รอถ้าขึ้นรถพี่น้อง สับลาบอยู่นี่ แม่นเบิดแล้วนี่ ในห้างเพิ่นเขาเจ้ามารับซื้อไว้ ซื้อไป ซื้อส่งเมือประเทศเขาเจ้าพุ้น เขาเจ้าซื้อไปไสนี่ นิดหน่อยก็เอา
ไปเหนือ ไปเหนือ
ไปเหนือเนาะ โอ้ ไปเหนือนี่เอารุ่นนี้เนาะ โอ้ย ยายพิษณุโลกของตัวนี้ เต็มรถพ่อว่า
สองตัวได้ไปเลย โอ้ ครับ
อย่าลืมนะ
เต็มรถคือเก่า มาทางพี้ก็เต็มคือเก่า โอ้ มาฝั่งนี้ก็เต็มคือเก่าเนาะยายเนาะ โอ้ รุ่นแม่ลูกอย่างเดียวเลยบาดพุ้นน่ะ มายามใดได้ยามนั้นเพิ่น ควายมันหลายพี่น้องพุ้นน่ะ เขาเจ้ามารับซื้ออยู่ทางตลาดอัน
ควายข่อยนี่ ควายข่อย
ของเจ้าบ่
12 ตัว
เจ้าไปยกมาแต่ไสล่ะ
ยกมาแล้ว
จักบาทเจ้าขาย 12 ตัวนี่
12 ตัวขาย 70,000
70,000 โอ้
ถืกตัวละจักบาท
เวียดออดไปยกมา จักแล้วจักตัวเท่าไหร่ล่ะ เวียดออดไปยกคอกมา
70,000 70,000
70,000 12 ตัว
12 ตัว ตัวใหญ่สี่
โอ้ ใหญ่สี่
ตัวน้อยแปด
โอ้
ตัวสิจ่าย 70,000 เด้
เวียดออดไปยกขั้วมา แต่ว่ามันหันจากจ่อย นี่พี่น้อง เต็มรถเขาเจ้าหนึ่ง